ลองดูนะฮะเที่ยวแค่ไหนนะครับ โดนแล้วครับสดแน่ ได้สดๆแน่ครับคนนี้ โอ้โหตัวนี้พันสลายนะครับ เอาละครับ ไม่ให้ลงนะครับ มีไซส์หน่อยละครับ พันสลายมายาลาบนะครับต้องไม่ให้ลงนะครับ แม่ทำจนได้นะครับแบ็คดิฟนะครับ คว้าแบบโมโหเลยนะครับกัดพี่ต้อมไปหนึ่งครั้งนะครับ ให้เห็นผมอัดปลาอาจจะโหดนิดนึงนะครับ ลงมายาลาบแล้วพี่ ปล่อยไม่ได้เลยนี่ครับ นี่นะครับ ลงแล้วพี่ ข้างล่างเป็นมายาลาบนะครับ เผลอไม่ได้นะครับถึงบอกว่าต้องโหด เอาออกแล้วครับ ออกนอกดีกว่าพี่ ลงเลย นี่ฮะทีมงานทำงานจะเป็นทีมนะครับ
วันนี้ขาดไปคนนึงนะครับทีมงาน
ขาดไปคนนะครับ กำจัดจุดอ่อนนะครับ นะฮะ มาลูกเดี๋ยวจะปล่อยให้ นะฮะตักปลานะครับต้องระวังนะตอนจุงนะครับ ผมจะตักปลาจากด้านหน้าตลอดนะครับ เดี๋ยวตกเสร็จแล้วจะปล่อยนะครับ หรือจะปล่อยตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ ตอนจุงต้องระวังมันถอดเบ็ดนะครับ เรียบร้อยนะครับตักปลาจากด้านหน้านะฮะ เดี๋ยวต้องรอชมในคลิปนะครับ คิดว่าลงมายาลาบไปแล้วพี่ต้อมวานกดตุ่มเก้าอี้นั่นแหละครับ ขอบคุณครับพี่ต้อม ตอนแรกกัดนาต้อมไปนะครับวุบเลยนะครับ รู้สึกกดดันยังไงไม่รู้นะครับ <laughs> ถ่ายทอดสด เดี๋ยวให้พี่ต้อมไกลเรือออกให้นะฮะ เดี๋ยวขอเคลียร์อุปกรณ์สักครู่นะครับ ต้อมลองตัวเบ็ดนะ เดี๋ยวขอคีย์มา gripper นะฮะ ต้องมันเท้า แบ็คดิฟประเทศไทยนะฮะแปดเซนนะครับ สีใหม่ที่ เดี๋ยวกำลังจะวางแผงห้องตลาดนะครับ ขอเห็นชัดๆหน่อยนะครับ นี่นะฮะ ห้วยนบอลมหานครนะครับเมื่อวานนบอลบอกว่าเยอะพี่เยอะครับ อ่า จริงๆไม่น่าบอกนะนะบอลนะ ตัวนี้ลงมายาลาบไปทีแล้วนะครับ นี่นะ ตัวนี้นะฮะนี่นะฮะดูขอจาก ในกล้องตัวใหญ่ก่อนนะครับนี่นะฮะแบ็คดิฟแปดเซนนะครับดูชัดๆนะครับ สีใหม่นะฮะ ตัวเบ็ดผมใช้เบอร์หนึ่งนะครับ เหยื่อเนี่ยมีขนาดน้ำหนักนะฮะตีเดินทางสวนลมไม่ดีนะครับก็คือยี่สิบเอ็ดกรัมครับ ทางค่ายแบ็คดิฟเนี่ยเขาคิดค้นและพัฒนามาหลายปีมากกว่าจะมีการวางแผงนะครับมีการวาง การตลาดทดสอบ อย่างแน่ใจแล้วนะครับในคลิปนะครับผมต้องมองกล้องตัวใหญ่นะครับต้องขอโทษนะครับจากถ่ายทอดสด คือ น้าต้อมนะครับชิคเก้นไฟแล้วก็จะมีหุ้นส่วน นะบางท่านนะก็คือผมยังไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรบ้างไม่กล้าเอ่ยนะเพราะเดี๋ยวกลัวจะผิดพลาดนะครับ ก็คือทำจากวัสดุเนี่ยครับ เป็นวัสดุพิเศษก็คือทำให้มันมีความลื่นนะฮะดูจากลิ้นมันจะมัน เวลาปลากัดปุ๊บเนี่ยลูดเลย ผมได้ทดสอบตัวผมเองมาแล้วนะว่าเจ๋งจริงนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวจะมีสีใหม่ออกประมาณ ห้าถึงแปดสีแต่ว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงทดสอบสีว่ามัน ทำให้ปลา ลุมเล้ามากแค่ไหนนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูไซส์ปลากันนะครับ เมื่อกี้วิ่งลงมายาลาบไปแล้วนะครับ นี่นะฮะ ไซส์อาจจะไม่โตเท่าไหร่นะสัก สามโลแก่ๆนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะพี่ต้อมขอเข้ากล้องนะฮะนี่คือเจ้าของแบ็คดิฟนะครับ นี่ฮะนี่พี่ต้อมตรงนี้นะครับนี่นะฮะ เจ้าต้อมของเรานะฮะคนคนบ้านเดียวกับผมนะครับตัวตัวน้องพี่คนบ้านเดียวจังหวัดเพชรบูรณ์นี่กันนะครับ มาชวนผมมาร่วมทดสอบนะครับเหยื่อแบ็คดิฟกับปลาไซส์นะครับ อาจจะเป็นแม่คอกนะฮะเดี๋ยวช่วงฤดูปลาจิบผมจะมาถ่ายทำเรื่องปลาจิบให้ดูด้วยนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวตัวนี้จะปล่อยแล้วนะครับ ลูกมันอยู่แถวๆนี้ อ่านี่ครับลูกอยู่ใกล้นี่ครับ เรามากันได้สามวันแล้วนะครับ ขออนุญาตหน่อยนะครับ ต่อได้นะ พี่ต้อมจะมาถ่ายใช่ไหม ถ่ายเดี๋ยวนะพี่ต้อมเปิดกล้องหน้า เดี๋ยวพี่ต้อมติ๊กหน้าจอนี้ก่อนครับ อ่าพี่ต้อมบิดเลย อ่านะครับ ลูกเขาอยู่ใกล้ๆนี่นะครับ คิดว่าไหวอยู่นะครับ เดี๋ยวขอรอสักครู่นะฮะ โอ้ยังแข็งแรงนะครับ เพื่อนๆที่มาตกนะฮะ อาจจะเจอปลาที่ที่ตกแล้ว เจออาการสักสองสามไม้ถ้าสดเนี่ย ผมฝากเลยครับห้าไม้รู้เรื่องครับถ้าเป็นแบ็คดิฟ แต่ถ้าตีแล้วลูกมีอาการหนี อาจจะเกิดจากปลาปล่อยที่นักตกปลามาตกนะครับก็ให้ช่างสังเกตกันนะฝากไว้ด้วยจะได้ไม่เสียเวลาจะได้สนุกกับเกมชะโด ที่อ่างเก็บน้ำแม่มอกนะครับ โอเคนะครับ เขาน่าจะ ไปไหวนะฮะ เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับนะนะ กัดสวิงเลย ไหวนะฮะ อ่าไหวนะครับไปแล้วครับ โอเคครับ ต้องถ่ายแนวตั้งไว้พี่ต้อมบิดกล้องขึ้น อ่าถ่ายแต่แนวตั้งอย่างเดียวนั่นแหละครับพี่ โอเคทัดมือนะครับพี่ต้อม เย้ ครับเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับ แบ็คดิฟประเทศไทยนะฮะฝากไว้ด้วยนะครับ